สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Vigo นะครับ Vigo มาดูกันเลยนะครับ Vigo ใส่เกจ CAG ของแท้นะครับชุดใหญ่ชุดใหญ่อันนี้ กลม6เหลี่ยม2นะครับหน้ามืดนะครับ CAG ตอนนี้จะมีหน้ามืดกับ หน้ากระจกใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นหน้ามืดนะCAG มี2ตัวหน้ามืดนะครับของ CAG นะครับ โอเคสตาร์ทดูนะครับตัวนี้จะดีกว่าพวก Defi BF OBD ดีกว่าพวก A1 OBD นะครับมันจะวัดจริงหมดเลยนะ สตาร์ทก็จะติดขึ้นมาคันนี้ใส่กลม6เหลี่ยม2วัดจริงหมดทุกตัวนะครับไม่มีต่อหลอกนะครับ มีจอเหลี่ยม2ตัว ใส่2ตัวเพื่อความสวยงามแล้วก็ลิงก์ทะลุกันนะครับลิงก์ทะลุกันนี่อันนี้0 ถึง 3,000ใช่ป่ะอันนี้ 3,000 ถึง 6,000ดูนะ มันเป็นบาร์วัดรอบมันจะทะลุไปหากัน เนี่ยพอเลย 3,000 รอบมันก็จะทะลุออกอีกตัวนึง เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นหลอดพลังอ่ะเหมือนเราเล่นเกมเลยลิงก์ชนกันลิงก์ทะลุกันนะครับ นี่เป็นวัดรอบนะครับขึ้นตรงนะครับไม่หน่วงนะ ครับ โอเคอันนี้วัดบูส วัดความเร็วหม้อน้ำแรงดันน้ำมันในรางนะครับแล้วก็ไฟแบตนะครับ วัดจริงทุกตัว โอเค รอ นี่ก็ รีโมท3ปุ่ม ไปตั้งค่าต่างๆครับ ก็ไม่ดูเสียบปลั๊กตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับเสียบปลั๊ก ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะนี่ เราแค่เสียบปลั๊กเข้าไปก็เสร็จเลยนะครับจบติดตั้ง อยู่ประมาณ10-15 นาที ขอ15 นาทีแล้วกันประมาณนี้นะครับ โอเค อันดับแรกลองเปลี่ยนสีก่อนดีกว่าผมกดที่รีโมทเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีได้ทั้งหมด17 ล้านสี ไม่ได้เวอร์นะ17 ล้านจริงๆนะครับ สีชมพูสีอะไรมีหมดนะครับผสมสีได้เลยนะครับที่จอจะมีบอกเบอร์สีอยู่เนี่ย red เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยมีบอก นะครับ โอเค แวบอันนี้ใส่สีน้ำเงินนะน้ำเงิน สีเขียวก็มานะครับ มีทุกสี ผมปิดประตูกัน มีทุกสีครับสีน้ำเงินสีอะไรมีหมด เอาสีฟ้าไว้ก่อนแล้วกันเนาะสีฟ้าไว้ก่อน ต่อมาเปลี่ยนสีแล้วต่อมามีฟังก์ชัน dimmer นะครับจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ที่จอ ขาวๆเนี่ยนะที่ผมชี้นะเวลาเราขับรถเข้าที่มืดหรือเข้าอุโมงค์เนี่ยเกียร์จะหรี่แสงให้เรานะดูนะผมแกล้งคนนี้ปิดนะครับ เห็นนะเกมจะหรี่ลง จางลงซีดลงมากเห็นนะผมปล่อยนิ้วโป้งผมนะนิ้วโป้งผมนี่นะปล่อยนะมันก็จะสว่างขึ้นมา คือมันเป็นฟังก์ชัน auto dimmer เวลาเราขับเข้าที่มืดหรือตอนกลางคืนหรือตอนดึกเนี่ยมันจะตัดแสงให้เราเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่แสบตาไงครับ ถ้ามันสว่างเนี่ยเราจะแสบตาไง โอเค รอเราก็ตั้งเตือนค่าต่างๆได้นะครับ เตือนรอบเตือนอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดู กดที่รีโมทนะครับ เตือนรอบได้เนี่ยเตือนรอบไป3,200อันนี้ลูกค้าให้ตั้ง3,200นะ พอเราขับรอบถึง3,200ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เตือนอะไรอีก เตือน boost ได้ อันนี้ตั้งไว้25ปอนด์ เตือนโวลต์ได้นี่ตั้งไว้11โวลต์เตือนความเร็วได้ตั้งไว้ที่150เตือนหม้อน้ำได้ อันนี้ตั้งไว้105องศานะครับ โอเคอ่ะเนี่ยรอบ3,200นะเราลองมาเหยียบไปดู3,200ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ3,200จะมีเสียงเตือน เห็นไหม พอถึง3,200ก็จะมีเสียงเตือน เพื่ออะไรเราก็ไว้เปลี่ยนเกียร์ไงเราจะได้ไม่ต้องมามองหน้าปัดเวลาเราขับรถเร็วๆใช่ป่ะเราก็เปลี่ยนใช้ฟังเสียงเอาว่าสับเกียร์เหมือนพวกรถแข่งอ่ะ นะครับ โอเค ติดตั้งอยู่ 15 นาที ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดท่อน้ำไม่ต้องเปิดฝากระโปรงรถ ไม่ต้องตัดท่อลมบูทด้วย แล้วก็ พวกรถใหม่เนี่ยประกันศูนย์ไม่ขาดแค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับติดตั้ง 15 นาที ใช้ได้ทุกรุ่น คันนี้เป็น Vigo Vigo จะไปใส่ฟอร์ดใส่ Vios ใส่แจ๊สใส่ยาริสใส่ไททันใส่นาวาร่าใส่ฟอร์จูเนอร์ ได้หมด ได้ยันเบนซ์และ BM ได้หมดนะครับเสียบปลั๊ก โอเค อ่ะ รีวิวแค่นี้นะ อันนี้เป็นของแท้นะครับของ CAG นี่ CAG ก็ราคาก็จะสูง อันนี้เป็นตัวท็อป ตัวท็อปเลย สุดเพดาน ใครเน้นประหยัดผมก็จะมีดีพวก Defi BF OBD A1 OBD ราคาก็จะ ถูกลงมา แต่คุณภาพก็ตามราคานะ แจ้งก่อน อันนี้เป็นตัวแบบตัวเทพเลย ตัวท็อปสุดๆนะครับ โอเค ก็เลือกกันตามชอบตามงบประมาณนะครับ ดับเครื่องนะครับอันนี้เป็นของ CAG รุ่นหน้ามืดนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากระจกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมานะครับ ร้าน Success นะครับ รอ